ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกและการลบเศษส่วนนะฮะ คราวนี้การบวกและการลบเศษส่วนก็มีหลักสำคัญก็คือการบวกและการลบเศษส่วนจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อ ส่วนต้องเท่ากันนะให้นักเรียนจำให้ดีเลยนะครับว่าส่วนต้องเท่ากัน วันนี้มาดูกรณีที่1นะครับ กรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน ตัวอย่างการบวกเศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน7บวกเศษ3ส่วน7นะครับสังเกตว่าตอนนี้ส่วนยังเท่ากันอยู่นะครับเราก็เลยบวกตัวเศษกันได้เลยนะครับก็เป็น2บวก3ส่วนด้วย7นะครับข้างบนบวกกันได้เท่ากับ5ส่วน7เป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการลบเศษส่วน นะครับ เศษ5ส่วน7ลบเศษ3ส่วน7สังเกตว่าตอนนี้ตัวส่วนก็ยังเท่ากันอยู่นะครับก็เป็น5ลบ3ส่วนด้วย7ลบกันแล้วได้เท่ากับเศษ2ส่วน7นั่นเองเป็นคำตอบเรียบร้อยแล้ว กรณีที่2นะครับก็คือตัวส่วนไม่เท่ากัน ต่อไปเป็นการบวกเศษส่วนในกรณีที่ส่วนไม่เท่ากันนะครับดังตัวอย่างก็คือเศษ2ส่วน5บวกกับเศษ3ส่วน7ให้นักเรียนลองสังเกตให้ดีนะครับว่าตอนนี้ส่วนไม่เท่ากันนะครับเราก็มีแนวคิดขึ้นมาแนวคิดที่1ก็คือนำส่วนทั้งสองมาคูณกันนะเศษ2ส่วน5กับเศษ3ส่วน7ลองสังเกตดีนะครับว่าส่วนก็คือเลข5กับเลข7ก็เลยนำ5กับ7มาคูณกันได้เท่ากับ35ได้คำตอบ35เพราะฉะนั้นต้องทำส่วนให้เป็น35นะครับ โดยการนำ7ไปคูณที่ตัวส่วน5นะครับและก็นำ5ไปคูณที่ตัวส่วน7นะเอามาช่วยกันทำนะครับ ยกไปเศษ2ส่วน5เมื่อกี้บอกคูณเท่าไหร่นะครับคูณ7นั่นเองนะครับคูณ7ในเมื่อตัวส่วนคูณ7แล้วตัวเศษก็ต้องคูณ7เหมือนกันนะครับเพราะหลักการคูณเศษส่วนก็คือต้องคูณทั้งบนและล่างที่เท่ากันนะเสร็จ1กระบวนการใส่เครื่องหมายต่อไปบวก แล้วก็ต่อไปยกชุดเศษ3ส่วน7ขึ้นมาทำ เศษ3ส่วน7ส่วน7ก็ต้องไปคูณ 5 3ก็ต้องคูณ5เช่นกัน เพราะฉะนั้นชุดนี้กระบวนการแรกเรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับให้เอาคำตอบจากข้างบนนะครับกระบวนการข้างบนเนี่ยเอามาเป็นคำตอบ2คูณ7กับ3คูณ5ยกลงมาเป็น14บวก15บางคนสงสัยว่า14มาจากไหน14ก็เกิดจาก2คูณกับ7นั่นเองและ15ก็เกิดจาก3คูณกับ5นั่นเองคราวนี้ส่วนเรารู้แล้วว่าส่วนต้องได้เท่าไหร่นะครับ35นะครับส่วนเป็น35บวกลบให้เรียบร้อยนะครับบวกให้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็น29ส่วน35เป็นคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเศษ4ส่วน6บวกกับเศษ5ส่วน12เราก็มีแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งก็คือ การหาผลคูณของส่วนร่วมกัน การหาผลคูณของส่วนร่วมกันนะครับดังตัวอย่างก็คือเศษ4ส่วน6กับเศษ5ส่วน12ตัวส่วนก็คือ6กับ12คราวนี้ในกรณีที่นักเรียนไม่แม่นเรื่องการคูณนะครับนักเรียนก็สร้างตารางขึ้นมานะครับใส่เครื่องหมายคูณนะครับนำส่วนลงมาก็คือส่วน6และก็ส่วน12ตั้งการคูณสักเล็กน้อยสัก3ครั้ง1 2และ3เอามาช่วยกันคูณนะครับ6คูณ1ได้6 12คูณ1ได้12 6คูณ2ได้12 12คูณ2ได้24 6คูณ3ได้18 12คูณ3ได้36สังเกตตัวเลขนะครับว่ามีอะไรที่เหมือนกันนะครับ นี่ไงครับเจอแล้วครับคือเลข12เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวส่วนทั้งสองให้เป็น12เอามาช่วยกันทำนะครับ ยก4ส่วน6มาเขียนให้เรียบร้อย นะครับเศษ4ส่วน6เมื่อกี้แล้วเห็นแล้วว่าเราต้องทำให้เท่าไหร่นะ เท่ากับ12เพราะฉะนั้นส่วน6ก็ต้องไปคูณ กับ2นั่นเองคูณตัวส่วนแล้วตัวเศษก็ต้องคูณที่เหมือนกันก็คือคูณ2กระบวนการนี้เรียบร้อยนะครับต่อไปใส่เครื่องหมายบวกกระบวนการต่อไปก็คือ5ส่วน12สังเกตว่าตอนนี้5ส่วน12เป็น12ยัง เป็น12แล้วนะครับเมื่อเป็น12แล้วเราไม่ต้องทำอะไรครับเอามันมาใช้ได้เลย นะเพราะเราต้องการทำตัวส่วนให้เป็น12นั่นเองนะครับเสร็จกระบวนการนี้หาผลลัพธ์ออกมา4คูณ2เป็น8บวกกับ5ส่วน12นะครับเป็น เศษ13ส่วน12สังเกตว่าตอนนี้เป็นเศษเกินนะครับเมื่อเป็นเศษเกินเราสามารถทำให้เป็นจำนวนที่น้อยลงได้อีกก็คือทำเป็น จำนวนอะไรครับ จำนวนคละ นะได้เท่ากับ1 1มาจากไหน1มาจากเอา13ตั้งหารด้วย12ได้1ครั้งเมื่อได้1ครั้งเสร็จปุ๊บเอาไปลบกับจำนวนตัวเศษ เพราะฉะนั้น12ลบเศษก็เหลือเศษเท่าไหร่ครับเศษ1ส่วน12นั่นเอง เราทำการบวกเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาทำการลบบ้างนะครับอย่างตัวอย่างก็คือเศษ3ส่วน4ลบกับเศษ2ส่วน5เราก็ใช้แนวคิดเหมือนเดิมเลยก็คือนำส่วนทั้งสองมาคูณกันนะครับเศษ3ส่วน4กับเศษ2ส่วน5นะครับสังเกตตัวส่วนก็คือตอนนี้ก็คือ4และก็5เพราะฉะนั้นนำ4มาคูณกับ5ได้เท่ากับ20แปลว่าตอนนี้เราต้องทำส่วนให้ได้เท่ากับ20ทีนี้ทำยังไงนะครับก็คือ นำ5ไปคูณที่ตัวส่วน4แล้วก็นำ4ไปคูณที่ตัวส่วน5นั่นเอง มาช่วยกันทำนะครับเศษ3ส่วน4นะครับยกไป นะครับเมื่อกี้บอกแล้วคูณเท่าไหร่นะ คูณ5เพราะว่าเอา4ไปคูณ5ให้ได้เท่ากับ20เมื่อตัวส่วนคูณ5แล้วตัวเศษก็ต้องคูณ5เช่นกัน กระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปใส่เครื่องหมาย ลำดับขึ้นมาก็คือเครื่องหมายลบนะครับต่อไปเศษ2ส่วน5นะครับมาทำต่อกัน เศษ2ส่วน5นะครับ5ต้องไปคูณอะไรถึงได้เท่ากับ20นะครับ ถูกต้องครับคูณ4นะครับเอา5ไปคูณ4เพื่อให้ได้เท่ากับ20เมื่อตัวส่วนคูณ4แล้วตัวเศษก็ต้องคูณ4เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับกระบวนการบรรทัดนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะบรรทัดต่อไปเอาผลลัพธ์ลงมาครับ3คูณ5ได้เท่ากับ15ลบกับ2คูณ4ได้เท่ากับ8นะครับส่วน20ได้คำตอบเท่ากับ15ลบ8เหลือ7ส่วน20ถูกต้องนะครับ การลบอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เศษ13ส่วน22ลบกับเศษ16ส่วน33นะครับเราก็ใช้แนวคิดของเราก็คือการหาผลคูณของส่วนร่วมกัน การหาผลคูณของส่วนร่วมกันนะครับเศษ13ส่วน22กับเศษ16ส่วน33ตัวส่วน22กับ33นะครับ สร้างตารางขึ้นมาใส่เครื่องหมายคูณนะครับนำตัวส่วนลงมาก็คือส่วน22กับส่วน33ตั้งการคูณสักเล็กน้อย1 2และ3ครั้งนะครับมาช่วยกันคูณครับ 22 คูณ 1 ได้เท่ากับ 22 33 คูณ 1 เท่ากับ 33 22 คูณ 2 เท่ากับ 44 33 คูณ 2 เท่ากับ 66 22 คูณ 3 เท่ากับ 66 33 คูณ 3 เท่ากับ 99 สังเกตตัวเลขนะครับ เห็นอะไรไหมครับ 66 นั่นเองนะครับที่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนทั้งสองให้เป็น 66 นั่นเองนะครับ มาช่วยกันทำครับ ยก 13 ส่วน 22 มานะครับ เมื่อกี้ 22 ต้องไปคูณเท่าไหร่นะครับ คูณ 3 เพื่อให้เป็น 66 นั่นเองนะครับ เมื่อส่วนคูณ 3 ตัวเศษก็ต้องเอาไปคูณ 3 นั่นเองนะครับ ใส่เครื่องหมายลบนะครับ ชุดต่อไปก็คือ 16 ส่วน 33 นะครับ นำมาใช้นะครับ ก็คือ คูณอะไรครับ คูณ 2 นั่นเองนะครับ เอา 33 คูณ 2 เพื่อให้เป็น 66 เพราะฉะนั้น 16 ก็ต้องเอาไปคูณ 2 เช่นกันนะครับ เสร็จกระบวนการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาคำตอบจากข้างบนลงมาเขียนเป็น 39 ลบกับ 32 ส่วนอย่างที่บอกส่วนต้องเป็นเท่าไหร่ 66 นั่นเองนะครับทำการลบให้เรียบร้อยได้เท่ากับ 7 ส่วน 66 นั่นเองนะครับ โอเค เก่งมากทุกคน ก็เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการบวกลบเศษส่วนของเรานะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .5 นะครับ ก็ขอให้นักเรียนนะทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะครับ แล้วก็มีความสุขสนุกกับวิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีครับ